สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ลืมตา อย่ากระพริบกระตุ้นให้น้ำตาไหล แม่มองไม่เห็นตาเลย น้ำตา แหงนขึ้นมา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่อง
ระหว่าง
ใช่ ตอนนี้พี่วาวากำลังช่วยน้องวีว่าแต่งตัวอยู่นะคะ วันนี้น้องวีว่าจะไปทำอะไรนะคะ จะไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์สีอะไรคะ
เชียร์ลีดเดอร์ สีม่วง
สีม่วง ตอนนี้ คุณแม่ก็แต่งหน้าให้เสร็จแล้ว วันนี้เราตื่นกันมาตอนกี่โมงนะคะ
ตีห้า
ตีห้า อาบน้ำ แล้วก็เริ่มแต่งตัว ครูนัดให้ไปเจ็ดโมงใช่ไหม ตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ตอนนี้เหลือแต่งตัวแล้วก็ทำผมใช่ไหมคะ วันนี้พี่วาวาต่อขนตาปลอมให้ไหนดูสิ ก็กรีดอายไลเนอร์ให้ ส่วนคุณแม่ก็แต่งหน้าเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวทำผมแล้วเนาะ แต่ยังไม่ได้ทาปาก เพราะเราจะกินข้าวใช่ไหมคะ นี่ชุดธีมวันนี้เป็นไงนะคะ เป็นชุดธีมชุดไทยใช่ไหม ตอนแต่งหน้าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าไม่มีใครว่าง พี่วาวากับแม่ช่วยกันแต่ง
ตัว
นี่สีม่วงมาแล้วกระโปรงม่วง ให้เต็มเต็มเสร็จยังยัง เหลือเข็มขัดอีก แต่เราต้องใส่ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวทำผมไม่ได้
เราทำผมก่อน
โอเค งั้นเดี๋ยวเราทำผมกันไป
ตอนนี้หนูกำลังทำอะไรครับ
ทำผม
แล้วก็ กินไง
ด้วย
อ๋อ
ด้วย
น้อยว่าวันนี้หนูจะทำผมทรงอะไรครับผม
มัดผมก้าวขึ้น แล้วก็ใส่เครื่องประดับ
มัด อ๋อ
ไหนเครื่องประดับไหน
อันนี้ที่โรงเรียนดีไซน์ให้หนูหรือว่าแม่ดีไซน์ให้เอง
นี่
อ๋อ
บอกว่าให้ใส่แบบนี้ เขามีเครื่องแบบมาให้
แม่
นี่ค่ะ
โอ้โหมาแล้วนะครับ
นี่ชฎาแน่นอน
หนักป่ะนะว่า
ไม่ เบา
เดี๋ยวเขาดูหนูว่าจะมาใส่บนหัวหนูจะหนักหรือเปล่า ตอนนี้นะทุกคนก็ตื่นกันแต่เช้ามาทำผมให้น้องนะครับ อาจจะแบบเหนื่อยๆกันนิดนึงแต่ก็เต็มที่ทุกคนนะผม
วันนี้วันที่สองแล้วของการแต่งตัว
ใช่แล้ว แม่ต้องตื่นมาเช้าสองวันแล้วนะครับ
ตีห้า ไว้โทษค่ะ แม่ตื่นตีสี่ครึ่งเลย
ตอนนี้ว่าตื่นตอนไหนครับเนี่ย
แม่ต้องตื่นมาอาบน้ำก่อน
ตีห้า
อืม เช้ามาก ปกติหนูตื่นเช้าแบบนี้ปะ ไม่ <laughs> แล้วเป็นไงบ้างตื่นเช้าแบบนี้
ตื่นเช้าแต่ว่าหนูตื่นมาแล้วนอนต่อ
ง่วง
ง่วงมาก
เอ้ย
ไม่วันนี้หลับทั้งวันแต่งหน้าก็หลับหลับนั่นแหละ
ไม่ได้ซ้อม
นะว่าเสียง
เสียง พี่วาวาไม่ไหวเลย
เสียงหนูหนักมาก
พี่วาวาป่วย
วันนี้หนูต้องเต็มที่ใช่ปะเต็มที่ปะเต็มสิบให้เท่าไหร่วันนี้ คิดว่า
สิบเอ็ด
อ่า
ไม่ต้องกินข้าวเยอะแล้ว
ปิด ทุกคนต้องเชียร์นะครับ ทุกคนแบบบอกให้ทุกคนเชียร์หนูแล้ว
ในกีฬาสีปีนี้เพื่อนๆอยู่สีอะไรกันคะ น้องวีว่าอยู่สีม่วงนะ ถ้าใครอยู่สีอะไรน้องวีว่าก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
ตอนนี้ก็ได้ใส่ชฎาใช่ไหมเขาเรียกชฎาปะ
ใช่ค่ะ
ใส่ชฎาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ความรู้สึกเป็นไงบ้างว่า
เฮ้
หนักไหม
ไม่หนัก แล้วก็ไม่เบา
โอเคถือว่าปานกลาง
อืม
แล้วหนูจะรับน้ำหนักมันได้ไหม
ได้
ได้นะ สบายสบาย
อย่าเพิ่งลูกยังไม่ได้ติดกิ๊บ
นี่
ว่าอ่ะกดแล้วนะไหนดูดิ
ตอนนี้ทุกคนมาช่วยกันจัดให้น้องเลยนะครับผม เพื่อความรวดเร็ว ตอนนี้กำลังทุกคนกำลังช่วยกันจัดทรงนะครับ
เดี๋ยวเอาครึ่งมาเลยวะ
ยังไงดี
หัว อย่างวันนี้เมื่อวานตอนเย็นก็อืมดูเป็นแฟชั่นด้วยแล้วก็ช่วยเก็บวาไปใส่ชุดอันนี้ไปทาต่อในในรถได้วะ
ท่านรีบเลยนะครับตอนนี้
เป็นสีมันแจ๊ดต้องค่อยๆ
นี่ทุกคนตอนนี้อยู่ที่สนามกีฬากลางแล้ว
วันนี้เรามางานกีฬาสีโรงเรียนเซนต์โยเซฟระยอ
อันนี้คือวีว่าแต่งตัวเสร็จแล้วนะทุกคน
ง นี่นี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์สีม่วงใช่ไหมคะตื่นมาแต่งหน้ากี่กี่โมงบอกเขาไป
ตีห้า
ตีห้าได้แบบนี้ค่ะสวยไหมคะนี่เดี๋ยวเขาก็จะไปเดินขบวนกันแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูขบวนพาเหรดของโรงเรียนเซนต์โยเซฟกันนะว่าปีนี้จะสวยแค่ไหนไป
วีว่าวีว่า หนึ่งนะ มองกล้องยิ้มยิ้ม
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ